สวัสดีค่ะ แม่หมอแอมมี่จาก Ammy Tarotduangdao นะคะ จะเอาชนะใจสาวหรือหนุ่มที่เราสนใจอยู่ในตอนนี้ซึ่งเกิดในราศีพฤษภยังไงดี เดี๋ยวมาดูลักษณะของชาวราศีพฤษภและวิธีการเอาชนะใจเขาหรือเธอกันค่ะ ลักษณะของคนชาวราศีพฤษภนะคะ เป็นช่วงของคนที่เกิดในวันที่ 21 เมษายนถึง 20 พฤษภาคมของทุกปีค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมั่นคงอดทนสูง เหมือนกับวัวกระทิงเลยนะคะ มีความซื่อสัตย์ใจดี ชอบให้คนรอบข้างสบายใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบในความสุนทรีมีอารมณ์ศิลปินสูง และก็จะค่อนข้างหัวรั้นและไม่ยืดหยุ่นอยู่สักหน่อยค่ะ แต่ก็เป็นคนที่รักครอบครัวดีมากเลย วิธีที่จะเอาชนะใจเขาหรือเธอนะคะ ควรจะคอยดูแลเอาใจใส่ ชนะใจด้วยศิลปะอาหารหรือดนตรี เพราะว่าเขาหรือเธอชอบในความสุนทรีเสียเหลือเกินค่ะ โดยเฉพาะของสวยๆงามๆ ถ้าซื้อให้ได้ก็มีติดไม้ติดมือมาฝากด้วยก็ดีนะคะ รวมถึงควรจะทำตนเป็นคนเสมอต้นเสมอปลาย ก็มัดใจเขาหรือเธอชาวราศีพฤษภได้แล้วค่ะ ติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆจาก Ammy Tarotduangdao ได้ทั้ง Facebook และ YouTube นะคะ ครั้งหน้าแม่หมอจะเอาลักษณะของชาวราศีอื่นๆมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ แล้วพบกันค่ะ สวัสดีค่ะ